พบกับปรมัยเมศวรนะครับ อาจารย์ครับมีคำถามถามเข้ามาคราวที่แล้วเราพูดถึงการไหว้เจ้าที่ไป
อืม
การไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีถามมาอีกว่า อ้าวเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนจีนคนจีนเขาจะมีตี่จูเอียะใช่ไหมฮะตี่จูเอียะก็ถือว่าเป็นผีเรือนเหมือนกันเป็นเจ้าที่เจ้าเรือนใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าคนไทยที่ยัง
อืมอืม เจ้าที่จีน ไม่มีติจุยะ
ไม่มีตี่จูเอียะ
ต้องว่ายังไง
ต้องไหว้อะไร
อ่ะเดี๋ยวกูจะอธิบายฟังนะ
ครับ
ที่ทุกแปลง
ครับ
มันจะมีโฉนด
อ่ะ
โฉนดนั้นจะปั๊มตาแผ่นดิน
ครับ
เมื่อปั๊มตาแผ่นดินจะมีหมายเลขโฉนด
ครับ
แต่ละโฉนดแต่ละปั๊มตาแผ่นดินนั้นจะมีเจ้าที่ดูแลอยู่ทุกแปลงเลย
ครับ
เหมือนอาการสร้างตึกเป็น20-30ห้องเนี่ยนั่นคือการแบ่งโฉนดถูกต้องไหม
อ่าฮะ
เจ้าที่ไม่ใช่คนเดียวนะ
ครับ
ความสวรรค์เขาจะแต่งตั้งมาเลยอ่ะ มึงดูแลไปเจ้าที่ก็เหมือนข้าราชการจะมี C1 C2 C3 ที่คือความอันนั้นนะ
ครับ
ทำลำดับขั้นน่ะ การไหว้เจ้าที่นั้นคือการไหว้นอกให้นอกชายคาก็ได้ในชายคาก็ได้แต่ว่าให้อยู่ในเขตรั้วบ้านไอ้ตามที่เราพูดไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
อ่า ครับ
ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะมีตีจุเอียะ
ครับ
ฟังดูให้ดีนะ
ครับ
ตีจุเอียะนั้นเป็นศาลปู่อะไรกูเรียก มึงก็ตากับยายอย่างเงี้ยเป็นแค่ดูแลในเคหสถานให้ความร่มเย็นแต่ฟังก่อนนะ
อ่า ครับ
ถ้าจะคนไทยไม่มีเนี่ยถ้าจะไหว้เนี่ยคนโบราณโบราณน่ะเขาจะเองรู้จักคำว่าผีเรือนไหม
อ่าฮะครับ
ผีเหย้าผีเรือนเนี่ย
อ่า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 ได้ยินบ่อยมาก
มันจะมีตำราการไหว้ผีเรือนกลางบ้าน
ไม่เหมือนเจ้าที่
มันคนละเรื่องโอ้เจ้าที่นะคือการไหว้เจ้าที่ที่เขาดูแลสถานที่แต่เมื่อเราสร้างบ้านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเองจำได้ไหมเราจะสร้างบ้านอ่ะที่คนไทยเขาชอบไปขอเลิกเสาเอกอ่ะ
คนละเรื่องอ่า ครับ อ๋อ
ทำเสาเอกตามโตโบราณอ่ะช่างเขามีครู
ครับ
เมื่อทำอะไรเสร็จต่างๆปุ๊บเนี่ยโบราณโบราณเขามีความเชื่อว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีผีเหย้าผีเรือนแล้วก็ผีกระได
อืมผีกระได
โบราณเวลาเขาทำกระไดเสร็จเขาต้องไหว้
อ๋อ
ทำบ้านเสร็จเขาต้องไหว้
ครับ
คนสมัยนี้ไม่รู้จัก
ครับ
นู่นแม่งไปไหว้กันในผับในบาร์นู่นไปโยกกันอยู่นู่น
อ่า อ่า
ตอนนี้จะเข้าเรื่อง
ครับ
ถ้าเป็นศาลตีจุเอียะนั้นถ้าเป็นคนจีนไหว้ตีจุเอียะเขาไหว้เขาปกติอยู่แล้วต้ม5ลูกน้ำชา5 อันนั้นปกติของเขาแต่ถ้าจะไหว้แบบไทยให้บ้านร่มเย็น
ครับ ครับ ครับ
ให้การเงินดีให้คนอยู่ในบ้านร่มเย็นเป็นสุขไม่เกิดเคราะห์ร้ายไม่เกิดเวรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้จัดของแบบนี้
ครับ
ของหวานจานหนึ่ง
อืม
ของคาว ผลไม้จานหนึ่ง
ครับ
ไก่ต้ม
ไก่ต้มครับ
หรือไก่ย่างเอาเป็นตัวห้ามสับ1 ตัว
อ๋อครับครับ
เหล้า ให้ใช้โบราณคือเหล้าขาวเหล้าโลงละเหล้าต้มเนี่ยเหล้าขาวธรรมดา28 ดีกรีเนี่ย
อืมฮะ
1 ขวด
ครับ
น้ำ1แก้ว
ครับ
ข้าว1ถ้วย
ครับ
ใส่ช้อนใส่อะไรเรียบร้อยนะ
ครับ
แล้วมึงจุดธูป7ดอก
7 ดอก
เอาวางกลางบ้านเลยนะ
ครับ
จะเป็นชั้น1หรือชั้น2ได้ทั้งนั้น
ครับ
บางคนเดี๋ยวจะถามกูว่าอาจารย์เจ้าขาแล้วหนูอยู่คอนโดมึงวางกลางห้องมึงเลยคอนโดน่ะ
ครับ
ถือว่ามีผีเรือนเหมือนกัน
ครับ
ไหว้เสร็จจุดธูป7 ดอกเสร็จปุ๊บว่านะโม3จบแล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอเป็นตัวแทนของบุคคลในบ้านหลังนี้ขออัญเชิญ ผีเหย้าผีเรือนพร้อมบริวารในโปรดมารับสำรับอาหารข้าวหวานในครั้งนี้ด้วยเถิด และเมื่อท่านกินอิ่มหนำสำราญแล้วขอจงดลบันดาลให้ตัวข้าพเจ้าและบุคคลต่างๆทั้งหลายที่อยู่ในบ้านหลังนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมีอะไรขอให้บอกขอให้เตือนขอให้กันให้ด้วยนะปักธูป
ครับ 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 ครับ
พอธูปหมดดอกปุ๊บ มึงลาเอาของเนี่ยไปทำทานให้คนอื่นกินมึงอย่ากินไหว้ผีนี่อย่ากิน
เหมือนเดิม ครับ
เอาไปแจกเขาให้หมด
ครับ
ทำไมเราต้องไหว้ผีเรือนรู้ไหม
ครับ
ผีเรือนเขามีหน้าที่ดูแลเฝ้าระวังรักษาตัวบ้าน เจ้าที่ดูแลทั้งหมดก็คือเจ้าที่เป็นนายใหญ่
อ๋อ ครับ
ผีเรือนเป็นนายรองลงมาเป็นลูกน้องรองลงมาเดี๋ยวผีกระไดจะตามมาอีกทีหนึ่งถ้าเราไหว้สามสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอ
อืม ครับ
เขาอิ่มมึงอิ่ม
อืม
เขาอดมึงอด
ครับ
มึงสังเกตไหมบางคนตั้งศาลอย่างสวยเลยโอ้โหอลังการมากเลยเปงได้แดกคนเดียว
ครับ อืม
ไม่วันอะไรอะวันปีใหม่ไม่ปีใหม่ก็ศาสตร์จีนไม่ศาสตร์จีนก็ตรุษจีนแต่เราอะโทษพูดแบบหยาบๆแดกแม่งวันละ3
อ่า
มื้อ
อ่า
เผลอๆมีรอบมิดไนท์ด้วยข้าวต้มแต่เจ้าที่นี่มึงกินข้าวในบ้านไม่เคยนึกถึงมองน้ำลายยืดเลยกูถามคำหนึ่ง สาเหตุว่าทำไมเราไม่ไหว้เจ้าที่แล้วทำไมเวลาถึงมีเหตุเพศภัยทำไมเขาไม่ดูแลรักษาเองเข้าใจคำว่าคนขาดสารอาหารไหมเขาไม่มีแรงไม่มีกำลังไหมใช่
อืม ไม่มีแรง
ไหว้เจ้าที่ เอาความสะดวกจะเป็นทุกวันพระจะเป็นอาทิตย์ละครั้งทุกวันหยุดเราก็ได้
ครับ
ไหว้ทุกวันแต่บ้านกูเนี่ย ไหว้เกือบทุกวันเลย
ครับ <laughs> ครับ
เวลาแบบเราทำดูก็หาหน้ากินเราก็จัดไหว้จัดไหว้ไหว้ทุกวันเกือบทุกวันจริงๆเดือนนึงเว้นอาจจะเต็มที่ไม่เกิน
ครับ
2-3 วัน
อ่า
แล้วก็ผีเรือนผีเรือนนี่เราไม่ต้องไหว้บ่อย เดือนละครั้ง
อ๋อครับ
เดือนละครั้งไอ้ผีเรือนเนี่ยให้ไหว้พร้อมผีกระได เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาอธิบายเรื่องผีกระไดอีกทีหนึ่ง
ครับครับ ครับ
ผีเรือนให้ไหว้แบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะพูดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
ในสำรับอาหารนั้น ให้มีผลไม้จานหนึ่ง
อืม
ของหวานจานหนึ่งไก่ต้มหรือไก่ย่าง1
ครับ
ตัว
ครับ
เหล้าขาว1 ขวดเทใส่แก้วด้วยนะตอนไหว้นะ
ครับ
น้ำเปล่า1 แก้วด้วยเมื่อกี้ลืมน้ำเปล่า
ครับครับ
ข้าวสวยๆ1 ถ้วย
อืม
เอาช้อนใส่ไปที่ข้าวสวยนะ
ครับ
เทเหล้าใส่แก้วเอาน้ำใส่แก้วตั้งไว้ จุดธูป7 ดอก แล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอเป็นตัวแทนของบ้านบุคคลต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย
อืม
ขออัญเชิญผีเหย้าผีเรือนพร้อมบริวาร
อืม
ให้โปรดมารับสำรับอาหารข้าวหวานที่ข้าพเจ้ามีจิตศรัทธาจัดถวายพูดแบบนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็ว่าท่านอิ่มหนำสำราญแล้วขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ตัวข้าพเจ้าพร้อมบุคคลในบ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ขอพรเลยแล้วปักธูป
อืม ครับ
พอธูปหมดปุ๊บมึงลาของนี่ไปแจกทำทานไปให้หมดอย่ากิน
อืมนะ
เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เมื่อเราไหว้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเหมือนก็โอ้ถามจริง เวลามึงกูไปหามึงหรือมึงมาหากูเนี่ยไปทีกูก็เอาของไปฝากมึงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อ่า
อ่ะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมึงมาขอความช่วยเหลือกูแล้วกูไปขอความช่วยเหลือมึงมึงเต็มใจช่วยไหมล่ะอ่ะเพราะว่าเด็กคนนี้มันมีสัมมาคารวะคนคนนี้ไม่รู้นะ
อ่าแน่นอน ครับ ครับ
เหมือนก็ผีเหย้าผีเรือนเหมือนกัน
อืม
สาเหตุที่เด็กๆรุ่นใหม่ๆนี่คนสมัยใหม่นี้เวลาอยู่บ้านแล้วบ้านแม่งไม่ร่มเย็นมีแต่เรื่องมีแต่ราวมีหนี้มีสินเนี่ยเหตุพวกเนี้ยมันเหมือนจะเปรียบเหมือนแบบน้ำซึมบ่อทรายอะโอ้ทุกอย่างมันทำประกอบมันจะเป็นลูกโซ่ถ้าสมัยนี้มันเหมือนธุรกิจขายตรงอะทุกอย่างมันจะเป็นลูกโซ่มันจะสัมพันธ์กันหมดโอ้ต้องทำทุกอย่างถามว่ามันเป็นภาระไหม ว่ามันไม่เป็นภาระนะ มันเป็นความเชื่อของโบราณถ้าถามว่าทำไมต้องเชื่อโบราณด้วยแล้วกูถามคำหนึ่งว่าทุกวันเนี้ยที่เรามายืนกันอยู่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะความงมงายของปู่ย่าทวดปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษแล้วเหรอ ทำไมเมืองไทยถึงไม่เป็นเมืองขึ้นเขา
อืม
ก็ไม่เพราะไอ้ความงมงายนี่ไม่ใช่เหรอ ถึงไม่เป็นเมืองขึ้นใคร
ครับ
กูถามคำหนึ่งกูเคยประเทศหนึ่งโอ้ กูสงสัยมานานแล้วว่าประเทศนี้ทำไมมันเกิดเหตุเลขล่าภูเขาไฟอุทกภัยวาตภัยทำไมมันเกิดรุนแรงทุกครั้งเลยวะ
อืม
กูไปประเทศเขาแม้กระทั่งวัดเขายังไม่มีกำลังอะไรเลยเหมือนแบบเขาปั้นขึ้นมาเพื่อโชว์เป็นความเชื่อนะและประเทศไม่มีศาสนาโอ้
อืม
ไม่มีแรงปะทะที่จะคอยต้านให้ประเทศเขาแต่ประเทศไทยมึงสังเกตดิ
อืม
เหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆถึงจะมีเรื่องเลวร้ายต่างๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันเป็นยุคมันเป็นสมัยเพราะว่าอะไรรู้ไหมรากเหง้าพื้นเพของคนพุทธเราคือศาสนาพุทธ
ใช่ใช่ ครับ
เป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ตนเองเลยด้วยคำสอนของพุทธองค์เลยถ้าใครพิสูจน์ได้คือมันต่างกับศาสนาอื่น
อืม
มันไม่ใช่คำสอนที่เลื่อนลอย
ครับ
ทุกอย่างมีหลักฐานทั้งพระไตรปิฎกที่พระองค์ระบุไว้บันทึกไว้
อืม
แต่คนแม่งไม่ค่อยศึกษา
อืม
และไอ้คนรุ่นใหม่มันจะชอบว่าคนรุ่นเรารุ่นเก่าๆเนี่ยแม่งงมงายแก่ทึงทื้อหัวงอกแล้วลำบลาอะไรมันว่าไปเรื่อยเปื่อย
งมงาย ครับ
แต่มันลืมไปไหมทุกวันนี้ที่มันมีสิทธิ์มายืนด่าคนเฒ่าคนแก่ได้เนี่ย ก็ไปเพราะคนเฒ่าคนแก่ความงมงายคนเฒ่าคนแก่เหรอ
อืม
ใช่ไหมเองสังเกตไหมเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เวลามาประสบความสำเร็จ มันจะไม่ค่อยฟังใครอ่ะ
อืม
มันเก่งอีโก้มันสูง
มั่นใจ
โธ่โอ้ มึงจบยันด็อกเตอร์มึงยังไม่พ้นคำว่าขี้ข้าเลยไอ้ปริญญามึงก็จบปริญญาไม่เหรอ
อืม ครับ
แปะไว้ไหนอ่ะข้างขวา
<laughs> ไปไหนไม่รู้
และได้ใบปริญญาเนี่ยเขาระบุไหมว่ามึงจบปริญญาสาขาเนี้ย
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะมึงจะเป็นเศรษฐีนะ
อ่า
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่พ้นคำว่าขี้ข้าคนเลยแล้วมึงจะทะเยอทะยานไปเพื่ออะไร กูเนี่ยนะโอ้กูจบแค่ปวช
ครับ
กูทำตามโบราณในที่กูทำมาเนี่ย
อืม
เองรู้จักพี่มากี่ปีแล้วล่ะ
ก็จะ10 ปีแล้วครับ
มึงเห็นกูเดือดร้อนอะไรไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยอ่าฮะ
อ้าว กูทำกูแบบเนี้ย
ครับ
วิชากูเรียนมากูก็ช่วยตัวกูเองถ้าช่วยตัวเองไม่ได้จะมาเรียนมาทำส้นตีนอะไรเสียเวลา
อืม
ใช่ไหมเอายกตัวอย่างมาอ๋อเดี๋ยวกูช่วยให้มึงมีกินมีใช้เว้ย แต่กูฮัลโหลเจ๊เหรอ ยืมเงิน 5,000 เนี่ย
<laughs>
อาจารย์แม่งยังยืมเงินเขาใช้เลยแล้วมึงจะมาเชื่ออะไรกู
อืม อืม
ทุกอย่างมองจากความเป็นจริง
ครับ
เนี่ยผีเรือนเนี่ยมึงว่าอย่างเงี้ยเอาเดือนละครั้ง
อืม
ขยันหน่อย
ครับ
มันไม่ได้เสียหายนี่โหวันนั้นก็เป็นเอาวันหยุดจิ มึงหยุดงานเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนี่
ครับ
ก็เสียเงินหน่อยนะสำหรับนี้นะกูเข้าข้าวต้นทุนของหวานอะไรก็ได้เนี่ยกูซื้อมาเต็มที่เอาของหวานสัก สัก30อ่ะ
อืม
ผลไม้โลนึงเอาส้มโลนึงก็ประมาณสัก80 90ไก่ตัวนึงก็100
ครับ
กว่าบาทเหล้าขวดนึงไม่ถึง500
อืม
แต่มึงเชื่อไหมว่าไอ้เงิน500ไม่ถึง500เนี่ยมึงไหว้เจ้าผีเจ้าผีเรือนเนี่ยมันจะทำให้มึงอาการงานดีการเงินลาภแปลกๆมันจะมาเรื่อยๆเลย
อืม
มันจะสัมพันธ์กัน
ครับ
วิญญาณพวกเนี้ยเขากึ่งเทพกึ่งผี
ครับ
เขาเรียกลูกเทวดาพวกเนี้ยเขาให้คุณนะเขามีความโกรธนะมีความโกรธความโลภความหลงนะเพราะเขาอยู่ติดกับมนุษย์ติดกับมนุษย์มากมากกว่าเทพพรหมชั้นบน
ครับ ครับ
เขายังมีการเสพกามเขายังมีอะไรต่างๆฉะนั้นแล้วถ้าเราให้เขากินมันก็เหมือนคนเนี่ยแหละโอ้เขาก็ต้องตอบแทนเราเหมือนกัน
อ่า ครับ
พูดให้ดีทำอะไรให้ดีแล้วเขาในบ้านเวลาอยู่ในบ้านเนี่ย ไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือผัวเมียอย่าด่ากันแบบนี้มันไม่ดีในบ้านโบราณเขาถือเขาไม่ชอบมันไม่ดีคือผีเหย้าผีเรือนเขาไม่ชอบ
ครับ ครับ
มึงมีอะไรจะถามคนถามคนอื่นไหม
อย่างนี้ครับอาจารย์ อย่างไหว้ผีเรือนไหว้เจ้าที่ ถ้าเกิดว่าคนสะดวกก็คือทำพร้อมกันไปได้เลย
ใช่
หรือไม่ก็คือเดี๋ยวต้องมีคำถามอีกอยู่คอนโด
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเกิดความงุนงงละ จัดของอย่างเงี้ย หนูจะไหว้เจ้าที่หรือไหว้ผีเรือนดีอันไหนสำคัญกว่ากัน
ไหว้ทั้งคู่
อืม
ถ้าเป็นคอนโดนะ มึงก็จัดไหว้เจ้าที่ชุดหนึ่ง
ครับ
ผีเรือนชุดหนึ่ง
ครับ
มึงก็จัดเหมือนกันน่ะ
อืม
เหมือนกันเลย แต่ถ้าเกิดต่อไปอาทิตย์ไหนเราไม่ได้ไหว้ผีเรือน
ครับ
มึงไหว้เจ้าที่ใช่ไหม
ครับ
เอาความสะดวกใช่ไหม
ครับ
ข้าวมันไก่หอง
อืม
ขนมสักก้อน
ครับ
น้ำสักแก้วนึงพอแล้วเอาตามสะดวก
เอาตามสะดวกที่ไม่เดือดร้อน
โอ้โหการไหว้พวกนี้มันจะต้องฟิกโอ้โหจะต้องมีใบสงใบสีไม่ต้องไม่มีอะใบสีมึงไม่ต้องไปสนใจเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างเหมือนบ้านมึงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
วันเนี้ย แฟนเองก็ทำกับข้าว
ครับ
อยากจะไหว้เจ้าที่เว้ย
อืม
ก็ก่อนก็ตักใส่ถ้วยไว้ข้าวตักใส่ไปแล้วก็ไปไหว้ตามมีตามเกิดเราทำอะไรก็ไหว้ได้ขนมไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ
อ่ะไหว้ไปจุดธูปพระดอกปู่ย่าเจ้าที่แต่มีเคสอย่างเจ้าที่เนี่ยอย่าไปตั้งกับพื้นไม่ได้นะต้องหาโต๊ะตั้งให้อยู่ในเขตบ้านเลยแล้วก็ปู่ย่าเจ้าที่ขอให้มารับเรื่องเส้นหัวก็ว่าไป
อ่าฮะ แล้วผีเรือนต้องตั้งกับพื้นไหมหรือว่าตั้งวางกับพื้นบ้านใช่ไหมอ่า
ผีเรือนวางกับพื้นบ้านเลย ผีเรือนวางกับพื้นบ้านเลยวางในที่ที่คนไม่เดินข้ามนะ
ครับอ่า
เจ้าที่5ผีเจ้าผีเรือน 7 ประมาณนี้
เจ็ด โอเค ครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวตอนหน้าเอาอย่างนี้เราจะมีพูดเรื่องตอนนี้อีกเดี๋ยวมันจะสัมพันธ์กับการไหว้ผีกระไดและจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องไหว้มันสำคัญยังไงถึงจะไหว้ผีกระไดเพราะว่า
อ่า ใช่ครับ
ไหว้เจ้าที่ไหว้ผีเรือนไหว้ผีกระไดมันจะเป็นศาสตร์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อืม
ไม่ต้องตั้งศาลนะ
ครับ
ให้ทำแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวให้สังเกตความเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็ชีวิตเราจะค่อยๆดีขึ้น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 
ครับ
แล้วต่อไปว่าถ้ามีอะไรสงสัยให้ add ไลน์เองมา
ครับ
แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่มาดูเฉยๆแล้วเอาประโยชน์จากกูแล้วมึงไม่ช่วยกูนะกูรู้ตัวกูด่านะเอา
<laughs>
ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วไม่เข้าใจอะไร add Line โอมาแล้วไลน์ถามโอมาก็เดี๋ยวไอโอจะเอาคำถามเนี้ยมาถามตอนถ่ายรายการก็จะตอบให้รู้ได้ทั่วกันคือจะได้รู้กันทั่วไป
ครับ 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 ครับ
จะได้ไม่มาตอบคนเดียว
ใช่ใช่
แล้วคือไลน์โอเขาก็คงขึ้นแล้วนี่ก็เอาตอบไปตามนั้นแล้วกัน
ครับ ได้ครับผมอยากรู้เรื่องผีกระไดมากเดี๋ยวตอนหน้ามาพบกันครับ